นี่ครับทีมงานช่างบ้านบ้านบานใจครับ วันนี้ก็มา เทปูนครับลานซักล้างเนาะ ก็ผสมมือครับ ประมาณสักสิบตารางเมตรเนาะว่าเออหินมันเหลือเยอะครับเลยผสมเอาเพื่อจะกำจัดหินนะ หินเทเอามาแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนนะเราก็มาผสมเทนี่เลยครับ เทลานซักล้างครับนี่ครับ ตรงนี้เนาะ ก็เทไปได้ครึ่งแล้วครับ นั่นก็จะเป็นบ่อเกิดเนาะ แล้วก็เราก็ราดน้ำมาทางนี้เนาะมาทางนี้ครับราดน้ำมานี้ เอียงน้ำมา ไม่ใช่ราดน้ำมา เอียงน้ำบังคับน้ำครับเดี๋ยวนี้เราก็ทำรางครับ ชายคามันโอ้โหนี่ครับ สลับซับซ้อนจริงๆเลยครับ ต่อเพิงออกมากัน ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนเนาะซับซ้อนเหลือเกินครับ นี่ครับ อันนี้ก็ท่อน้ำทิ้งก็สองอันนะท่อรางน้ำฝนครับ ตรงนู้นก็ลงนู่นครับ แล้วช่างบ้านบ้านบานใจก็ทำรางลงนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จากตัวนี้เนาะอือหือนานแล้วครับ ท่อรางน้ำฝนนี่เดี๋ยวช่างบ้านบ้านบานใจก็มาใส่ตัวนี้อีกตัวครับเนี่ยตรงนี้ครับจะมันมืดหน่อยเนาะเนี่ยครับ ตัวนี้แหละ เดี๋ยว ใส่อีกตัวหนึ่งแล้วก็มาลงที่ กำแพงนี่ก็มานี่ครับทำรางน้ำ รางน้ำเปิดเนาะจะได้กวาดได้ความสะอาดได้ ถ้าเราวางท่อแล้วเดี๋ยวตันแล้วก็ยุ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราทำรางครับ น้ำก็จะไหลออกไปข้างนอกนู่นเลยกันน้ำฝนเนาะ นู่นเลยครับ ออกไป ข้างนอกนู่นเลยอะ จะได้ หายห่วงเนาะ นี่ครับช่างมันบ้านบานใจก็ วันนี้ก็มาเทพื้นครับโอ้โหฝนตกครับ อากาศก็อบอ้าวนะร้อนนะ กินน้ำหมดไปหลายอึกครับ นี่ครับสวยๆครับ นี่ก็เป็นระแนงโปร่งแสงเนาะยังไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาทำเป็นครัวไทยหรือเปล่าเนาะเป็นครัวข้างนอกเนาะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็โปร่งแสงครับ รับแสงแดดเข้ามาครึ่งหนึ่งเนาะ เนี่ยครับ รับแสงแดดเข้ามาครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ทุบทึบทึบแล้วครับเป็นลอนคู่ครับนี่ครับ ต่อเติมด้วยเอ่ออลูซิงค์ครับแปรกัมมอนไนท์เนาะราคาถูกครับ ราคาไม่กี่ตังค์เนาะเพื่อประหยัดตังค์ครับ แล้วก็ได้ร่มความร่ม ร่มเงาครับ นี่นะครับ ออกสไตล์แนว modern modern สักหน่อยครับ อยู่หลังบ้านครับ อันนี้ก็เป็นเทครับลานซักล้างเนาะสวยๆครับ ลุย เราก็มาเทพื้นเนาะนี่ครับ กำลังทำงานสร้างครับ สิบตารางเมตรเนาะเอาเรื่องครับเทกันสองคน โอ้โหฝนก็ตกครับ อากาศก็อบอ้าว สู้ๆครับ มาเทพื้นลานซักล้างเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นครัวหรือลานซักล้างก็จะมาตากผ้ามาทำครัวนอกเลย เราก็ลืมเนาะจะเอารางมาแขวนก่อน แขวนก่อนนะ เดี๋ยวจะหมดเลยปะค่อยแขวนนะ เตรียมลวดมามัด เย้